ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ให้เขารอ
โอเค มา อันนี้เอาใครมารับไปเลยค่ะ วันนี้ได้เวลาแจกแล้วค่ะสำหรับ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาแจกแซนด์วิชให้กับเด็กๆเอาใครมารับมารับ มารับไปเลยค่ะ มารับไปเลยค่ะ เด็กๆแล้ว แจกแล้วแจกแล้ว วันนี้ขอบคุณคุณเมกราชขอบคุณคุณอดุลนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอทำเป็นคลิปนะคะ มีน้องๆคอยช่วยแจกอยู่ เอารับไปเลย ก็แจกกันแบบชิวๆเลยครับพี่น้อง มาค่ะ รับไปเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาแจกให้วันนี้นะคะ คือคุณอดุลแล้วก็ คุณเมกราชนะคะ เอาใครมาเอาไปเลยค่ะ มาเอาไปเลยแล้วก็เอาไปกินเลยเนาะ
ดูตามไข่เนี่ยหมดไปแล้วกี่อัน เหลือสี่
อันนี้ของอ้อย แจกเอาให้ใคร ถือกินเองหรือเปล่า
ป้าจะไม่ได้
จะเอาไว้ให้ใครเรานี่ถือเอาไว้ให้ใครเอ่ย มาเลยค่ะเอาใครเอาได้ไปแล้วก็หยิบไปเลย
อ๋อหนึ่งอันเท่านั้นนะ
ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ของอ้อยสองถุงเหรอของเอา ลี่
วันนี้แจก
ขอบคุณครับ โอเค อนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีที่แจกค่ะ มา ทูแต่คุณน้องให้ดู ทูแต่คุณน้องให้ดู
กูสั่งก็ได้
มาแป้งค่ะอ่ะน้องแป้งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไม่ต้องอายอ่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเอาน้องอ้อยด้วยไหมคะ รับไหมคะลูก ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีก่อนค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาแจกให้นะคะ
แจก
อ่ะอันนี้เขาถือรอแจกนะคนนี้ของเขาเขาหยิบมาให้กันแค่คนละชิ้น อ่ะพี่เบิร์กอ่ะขอบคุณค่ะ น้องเดือน ให้แจกให้จำกัดนะคะ คนละหนึ่งชิ้น เนื่องจากว่าอยากให้แบ่งกันได้หลาย ๆ คนเนาะ แค่คนละหนึ่งชิ้น แล้วก็เน้นแจกให้แต่เด็กๆ น้องมิ้นเหรอคะลูก ขอบคุณค่ะ เอาไปเลยค่ะลูก นี่คือเราแบ่งปันกันนะคะหนึ่งชิ้นมันอาจจะไม่อิ่ม แต่อยากให้ได้ชิมกันคนละ อยากให้ได้ชิม แล้วก็เหมือนกับว่าแซนด์วิชนี้ให้คติธรรมด้วยนะคะ หนูว่าทำไม ป้าแอนถึงให้แค่คนละหนึ่งชิ้นทั้งที่เขาแจกฟรีแล้ว อยากรู้ความหมายไหม เพื่อไม่อยากให้เราเห็นแก่ตัว
รู้แล้วครับ
ให้รู้จักแบ่งปัน จริงอยู่ว่าหนึ่งชิ้นเราอาจจะไม่อิ่ม แต่เราก็แบ่งให้คนอื่นเขาได้ชิมบ้าง ถึงมันจะเป็นของฟรีก็ของฟรีหรือว่านี่แหละน้ำใจก็แบ่งส่งต่อนะคะ ให้รู้จักแบ่งปันฝึกในตัวฝึกตัวเองไปด้วยฝึกคิด เราต้องไม่เห็นแก่ตัว เราได้รับความเมตตาได้รับน้ำใจจากคนอื่น เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันต่อไป ฝึกนิสัย แซนด์วิชให้ข้อคิดคติธรรม อนุโมทนาสาธุนะคะ แบ่งปันรอยยิ้มให้เพื่อให้ ถ้าได้กันตามใจคนละกี่ชิ้นก็ได้ แล้วทีนี้งบประมาณมันมีน้อย โอ้โห ได้กินกันแค่ไม่กี่คนหมดพอดี คนอื่นมาทีหลังอด <laughs> เพราะฉะนั้นเราแบ่งกันเนาะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จมาเรื่อยๆ
รอก่อนรอก่อน
น้องนี้มีแม่น้องไม่กี่กู
สำหรับ
นี่แจก
EP นี้ก็ทั้งหมดมี 21 ชิ้น แต่ว่าให้ทำแค่ 19 ชิ้นนะคะ เพราะว่าก็อีก 2 ชิ้นเอาไว้เพื่อว่าใส่บาตรเนาะ <laughs> จะใส่บาตร ตามเจตนารมณ์ของ ผู้ที่เขา อุดหนุนโอนตังมานะคะ แล้วสำหรับรอบต่อๆไปท่านไหนที่จะเมตตาช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยอุดหนุนแซนด์วิชของ เด็กๆของลูกสาวสาวดอยนี่แหละอะของนางนี่แหละช่วยอุดหนุนเนาะนางทำขายหาตังค่าขนมไปโรงเรียน <laughs> ขายแต่ว่าท่านที่โอนตังมาสนับสนุนมาช่วยซื้อแล้วก็แจกต่อเด็กๆแบ่งปันรอยยิ้มต่อก็อนุโมทนาชิ้นละ 20 บาทนะคะ บัญชีก็ที่ปักหมุดไว้ตามบัญชีนี้ชื่อนี้ตามที่ ปักหมุด ปักเอาไว้ เดี๋ยวสาวดอยปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ค่ะ อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยครับ
ขอบคุณครับ
ครับค่ะมาแล้วนะ
เนี่ยครับ
ครับ ค่ะ ค่ะโอเค ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะ